ขอเชิญ พุทธศาสนิกชน ประชาชนทั่วไป ร่วมพิธีบวงสรวงไหว้ครูปู่ประกำช้างประจำปี เพื่อสร้างพระประธานประดิษฐานไว้ในอุโบสถ ด้วยวิชาคาถาคชศาสตร์ 4 ภาษา ในวันที่ 16 ถึง 17 มีนาคม 2567 นี้ ณ วัดป่าอาเจียง บ้านหนองบัว ตำบลกระโพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ เพื่อร่วมบุญในการสร้างอุโบสถ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เป็นวิหารทาน และเพื่อทำนุบำรุงศาสนา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ วัดป่าอาเจียง โทร 0642282422 บุญหลายสายยาว มาฮ่วมบุญกันในการสร้างอุโบสถ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา วันที่ 16 ถึง 17 มีนาคมนี้ ณ วัดป่าอาเจียง อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์